สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาสู้โควิด -19 ด้วยกัน เรียนรู้ฝึกฝน จากพระธรรม1ทิโมธี บทที่4ข้อ14ถึงข้อที่16
พระธรรม1ทิโมธีบทที่4ข้อ14ถึง16อย่าละเลยความสามารถที่มีอยู่ในตัวท่าน ซึ่งได้ทรงประทานแก่ท่านตามคำพยากรณ์ เมื่อคณะผู้ปกครองได้เอามือวางบนท่าน จงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้โดยถือเป็นชีวิตจิตใจ เพื่อความเจริญของท่านจะได้ปรากฏแก่คนทั้งปวง จงเอาใจใส่ทั้งตัวท่าน และคำสอนของท่าน จงยึดข้อที่กล่าวนี้ให้มั่น เพราะเมื่อกระทำดังนั้น ท่านจะช่วยทั้งตัวท่านเอง และคนทั้งปวงที่ฟังท่านให้รอดได้
อาจารย์เปาโลบอกกับทิโมธีว่าอย่าละเลยความสามารถที่มีอยู่ในตัวท่าน ซึ่ง พระเจ้าได้ทรงประทานให้ จงเอาใจใส่นะฮะทั้งตัวท่าน และคำสอนท่าน นั่นคือสิ่งที่เปาโล บอกกับทิโมธี เพราะบอกว่าถ้าทิโมธีทำตามนี้แล้วเนี่ยจะช่วยตัวเขาเองและคนอื่น ให้รอดได้ นั่นคือสิ่งที่เปาโลได้พูดถึง เมื่อเราค้นพบตัวเองแล้วเนี่ย สิ่งที่คนชอบพูดเสมอคือว่า เราจะพบว่าของประทานของเราคืออะไร หรือว่าพรสวรรค์ของเราคืออะไร หรือใช้อีกคำพูดหนึ่งก็คือว่าตัวตนแท้ๆของเราคือใคร อันนั้นคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราจะพบ แต่เมื่อเราพบเสร็จแล้วต้องทำความเข้าใจเรื่องหนึ่งว่า พรสวรรค์หรือของประทานเนี่ย จะไร้ความหมาย เมื่อไม่มีการแสวง นะฮะ หรือว่า พรสวรรค์จะพูดง่ายๆว่าเป็นเพียงแค่ต้นทุน พรสวรรค์เนี่ยไม่ได้แปลความว่าสมบูรณ์แบบในตัว มันเป็นแค่ต้นทุน ของประทานเนี่ยเป็นเพียงแค่ต้นทุน ที่พระเจ้าได้ประทานไว้ให้กับเรา แต่ของประทานเนี่ยจะนำมาซึ่งเขาเรียกว่าอะไร มีประโยชน์สูงสุด หรือพรสวรรค์เนี่ย มันจะมีประโยชน์สูงสุดต่อเมื่อเราเริ่มต้นเรียนรู้มัน เรียนรู้ว่าของประทานนี้คืออะไรพรสวรรค์นี่คืออะไรนะทำความเข้าใจกับ สิ่งที่เรามี นะฮะเหมือนเรามีอะไรสักอย่างหนึ่งในมือ นะฮะเราก็ต้องมาทำการศึกษาทำความเข้าใจว่ามันคืออะไร สมมติเรามีโทรศัพท์มือถือในมือ เป็นของยี่ห้อนี้นะฮะ เราก็ต้องมาศึกษาดูว่าไอ้ยี่ห้อเนี้ยมันใช้ยังไงแบบไหนมันมีความสามารถในเรื่องอะไร จุดเด่นของมันคืออะไร นะฮะวัตถุประสงค์ในการสร้างไอ้มือถือเครื่องนี้มาเนี่ยเป้าหมายจริงๆคืออะไรนอกจากการโทรออกรับเข้า นะฮะส่งนู่นส่งนี่แล้วมันมีอะไรเป็นเอกลักษณ์พิเศษของมัน อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องเรียน ของประทานก็ดีพรสวรรค์ที่ดีก็ดีที่มันติดตัวเรามาเนี่ย นะฮะถ้าเราเรียนรู้จักและทำความเข้าใจมัน นะครับมันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะทำอย่างไร เมื่อเรารู้เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือว่าต้องฝึกใช้ <coughs> นะฮะฝึกใช้ฝึกฝนให้เกิดความชำนาญจนเป็นตัวของเราเอง นะฮะและพร้อมในการจะต่อยอดนะ ผมก็ชอบ เนื่องจากเป็นคนชอบดูหนังจีนนะ หนังจีนกำลังภายในเนี่ยนะ <coughs> เขามักจะพูดเสมอว่า จงฝึกฝนกระบี่ จนกระบี่อยู่ที่ใจ นะฮะหมายความว่าอะไร ฝึกฝนจนกระทั่งเนี่ยไม่มีกระบี่ ในมือจับอะไรก็ได้สามารถมาทดแทนกระบี่ได้หมด อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญเหมือนกับคน เล่น ดนตรีนะ เอาว่าเล่นกีตาร์เนี่ยนะครับ คนที่เล่นกีตาร์เก่งและชำนาญ นะฮะเขาสามารถเล่นได้เพราะ เสมอ กับกีตาร์ทุกประเภท กีตาร์ราคาถูกหรือไม่ถูกเขาก็เล่นได้ดี แต่เราก็ยอมรับแหละถ้ากีตาร์มันดีก็ทำให้ดีมากยิ่งขึ้นแต่คนที่มีความชำนาญในเรื่องของเล่นกีตาร์เนี่ย นะครับจับขึ้นมาเขาสามารถจะเล่นได้แม้กีตาร์จะไม่ตัวกีตาร์จะไม่สมบูรณ์แบบแต่เขาก็สามารถเล่นให้มันเพราะได้เท่าที่สามารถจะทำได้ที่กีตาร์ตัวนั้นจะทำได้ นั่นคือสิ่งที่สำคัญนั้นถ้าเราเรียนรู้ทำความเข้าใจของประทานที่เรามีนะเรียนรู้ทำความเข้าใจพรสวรรค์ที่เรามี เราจะสามารถใช้มันได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดแถมสามารถต่อยอดได้คำว่าสามารถต่อยอดได้คืออะไรสามารถเพิ่มเติมอะไรลงไปในนั้นได้จนคล้ายเป็นความรู้ใหม่ เพิ่มเข้าไป เราจะเห็นว่าวิชาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้มันมีการต่อยอดตลอด เมื่อคนนั้นเกิดความชำนาญ เกิดการเรียนรู้แล้วเขาค้นพบสิ่งใหม่เขาก็เพิ่มเข้าไป นะก็มีการเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยอันนี้คือเรียกว่าเมื่อเราพบแล้วเนี่ยเราก็นะฝึกฝนนะครับถ้าเราไม่ฝึกฝน ความสามารถที่เรามีของประทานที่เรามีพรสวรรค์ที่เรามีก็ไร้ความหมาย ไม่มีอะไรเลย ฉะนั้นถ้าท่านค้นพบตัวเองแล้วศึกษาที่ว่ามันคืออะไร นะ ความประโยชน์สูงสุดมันตรงไหนนะฮะจุดเด่นมันคืออะไรทำความเข้าใจแล้วลองฝึกฝนให้เกิดชำนาญ นะฝึกฝนทำให้เกิดความชำนาญเมื่อท่านเกิดความชำนาญแล้วท่านก็สามารถเอาไปใช้ชีวิตส่วนตัวเป็นอาชีพหนึ่งท่านแต่เรายอมรับความจริงอันหนึ่งคือว่า สิ่งที่เรากำลังจะก้าวไปนั้นต้องอาศัยความอดทน ความถ่อมใจ และความเชื่อมั่นในสิ่งที่เรามี อันดับแรกก็เอามาย้อนที่ว่านี่คือของเราใช่ไหมถ้าเรามั่นใจโอเค นะฮะเราต้องอดทนในการศึกษาเรียนรู้เพราะการศึกษาเรียนรู้เนี่ยบางครั้งบางคราเราเรียนตัวเองไม่ได้ เราต้องถ่อมใจลงในการเรียนรู้จากคนอื่น มีครูมาสอนมีผู้ชำนาญการมาสอนไปฝึกฝนกับคนที่เขามีประสบการณ์ที่ดีต้องถ่อมใจลง นะฮะถ่อมใจลงในการจะเรียนรู้ ถ้าเราไม่ถ่อมใจลงในการเรียนรู้เราจะไปได้ไม่ไกลโดยเฉพาะยิ่งการถ่อมใจลงเรียนรู้ไปกับพระเจ้าของเรานะให้พระเจ้าสอนเรา เพราะว่าของประทานนี้มาจากไหนของประทานนี้มาจากพระเจ้า พรสวรรค์นี้มาจากไหนพรสวรรค์นี้มาจากพระเจ้า คนที่สอนเราดีไม่ได้ดีก็คือพระเจ้าแต่ขณะเดียวกันพระเจ้าก็สามารถใช้คนอื่นมาช่วยสอนเราด้วยทั้งคนอื่นที่ช่วยสอนเราและทั้งพระเจ้าที่ช่วยสอนเราจะทำให้เราสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จของชีวิตบนของประทานที่พระเจ้าประทานกับเราบนพรสวรรค์ที่ติดตัวเรามาบนความสามารถที่เป็นต้นทุนพิเศษที่พระเจ้าประทานกับเรานั้นก็ขอพระเจ้าทรงนำและอวยพรเราในการจะอย่าเพิกเฉยนะฮะอย่าละเลยความสามารถของประทานพรสวรรค์ที่พระเจ้าประทานติดตัวมากับเราจนเรียนรู้ทำความเข้าใจฝึกฝนลงมือทำเพื่อมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำทั้งหลายเรียนรู้กับสิ่งที่ทั้งหลายได้มีมาเป็นต้นทุนของชีวิต <coughs> คือของประทานหรือพรสวรรค์ที่พระเจ้าให้ติดตัวข้าทั้งหลายมาขอพระเจ้าทรงโปรดประทานสติปัญญาความเข้าใจให้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านลงทุนกับพรสวรรค์ของท่านอย่างไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ พรสวรรค์คือต้นทุน การลงทุนคือพรแสวง พี่น้องครับถ้าคลิปนี้เป็นพรแก่ท่านกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์พระเจ้าอวยพรครับ